เตือนด่วนฉบับที่หนึ่งพายุส่งผลกระทบแล้ววันนี้มีฝน ห้าสิบสอง จังหวัด ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้เราต้องมาจับตาดูหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลอันดามันซึ่งจะมีแนวโน้มทวีกำลังแรงมากยิ่งขึ้น จะเริ่มส่งผลกระทบต่อประเทศไทยจากการดึงดูดของกระแสลม ทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเป็นฉบับที่หนึ่งแล้วโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่รายงานสภาพอากาศร่วมกันขอขอบคุณกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินเชิญไปรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะ ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่หนึ่งลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอลตอนล่างมีแนวโน้มจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คาดว่าจะเคลื่อนตัวทางด้านทิศเหนือเข้าสู่อ่าวเบงกอลตอนบนและเคลื่อนเข้าปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมา แม้ศูนย์กลางของพายุจะไม่เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยโดยตรงแต่จะทำให้ลมที่พัดเข้าหาศูนย์กลางพายุมีกำลังแรงขึ้นและพัดปกคลุมทางด้านทิศตะวันตกของประเทศไทย ส่งผลทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นกับมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกของภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออก โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักถึงหนักมากที่อาจจะเกิดขึ้นเอาไว้ด้วย สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยบริเวณทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณสองเมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันตอนบนควรงดออกจากฝั่งในระยะนี้เอาไว้ด้วยซึ่งจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาจะมีพื้นที่ที่มีฝนทั้งหมด ห้าสิบสอง จังหวัดได้แก่จังหวัดอุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ ชัยภูมิ ขอนแก่น อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร ปราจีนบุรี สระแก้ว นครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา นราธิวาส ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โดยในบริเวณภาคใต้จะมีพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมาก มากกว่าพื้นที่อื่นๆนะคะ โดยสภาพอากาศในวันนี้บริเวณภาคเหนือ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลาง อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส จากพยากรณ์อากาศและประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาจะเห็นได้ว่าในวันนี้บริเวณภาคใต้ทางด้านทิศตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและหนักมากเอาไว้ด้วยค่ะ ส่วนในบริเวณตอนบนของประเทศรวมถึงภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังคงมีฝนฟ้าคะนองประกอบกับจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในบางพื้นที่ในบริเวณตอนบนของประเทศขอให้พ่อแม่พี่น้องในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตกที่จะเกิดขึ้นโดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ป้ายโฆษณาหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงสำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรเอาไว้ด้วยค่ะ และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ